สวัสดีครับ พบกับช่อง Sky Goes Around นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เนี่ยทางเดินลอยฟ้าเชื่อมระหว่างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงหลักสี่ ได้เปิดใช้เป็นวันแรกเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนใช้บริการ ช่วงนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงเขาก็มีโปรโมชั่นเริ่มต้น สิบสอง บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอมีโปร ยี่สิบ บาทตลอดสายมาเนี่ย จำนวนผู้ใช้บริการก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
รถไฟกำลังออกจากสถานี
ตอนนี้เราก็กำลังผ่านโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ก่อนหน้านี้ต้องเดินลงถนนข้างล่าง แต่บัดนี้เป็นต้นไปก็สามารถใช้ Skywalk เชื่อมเข้าโรงพยาบาลได้เลย
หลักสี่ Station. Passengers can interchange to the B R T line at this
สถานีหลักสี่ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง และรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ หลังจากเปิดให้บริการสายสีชมพู จำนวนผู้โดยสารสายสีแดงก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงที่เรานั่งมามี สี่ ตู้ครับ เมื่อก่อนสายรังสิตจะมีเฉพาะรถแบบ หก ตู้เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็มีรถสายตลิ่งชันแบบ สี่ ตู้มาวิ่งให้บริการด้วย พอเราเดินลงมาจากชั้นชานชาลาให้เดินออกมาทางเดียวกับทางไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ อ๋อ รถไฟฟ้าสายสีชมพู อ่า แล้วก็หยอด หลังจากที่เราผ่านประตูกั้นอัตโนมัติมาแล้ว ให้เดินไปทางเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อน แล้วค่อยไปแยกคนละทางอีกทีครับ ณ วันแรกยังไม่มีป้ายบอกทางตรงสถานี พอเราเดินมาจุดนี้ก็จะมีป้ายเขียนว่าไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ให้เราเดินเลี้ยวขวาไปตามป้ายเลยครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะลงไปทางถนนวิภาวดีรังสิต สะพานตรงนั้นก็จะไปสายสีชมพู ด้านบนไปทางด่วนดอนเมืองโทเว และข้างล่างไปถนนวิภาวดีรังสิตครับ มาถึงจุดนี้ถ้าจะไปใช้บริการรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพู ให้เดินเลี้ยวซ้าย ส่วนถ้าจะไปราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้เดินเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางเดินลอยฟ้า skywalk ที่เพิ่งเปิดใหม่ เขาก็มีลิฟต์คอยให้บริการ ใครไม่สะดวกใช้บันไดหรือบันไดเลื่อนก็ใช้ลิฟต์ได้ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปทดลองใช้ลิฟต์ทางเดินลอยฟ้าเปิดใหม่ให้ดู บันไดเลื่อนเขาจะไม่ไหลเร็วมากครับ ค่อยๆไหลจะช้าๆนิดนึง ขวามือของเราก็เป็นทางรถไฟฟ้าสายสีแดง ตรงนี้เขาก็จะมีแผงกั้นตลอดทางเลย ทำให้ดูมืดมิด น่าจะติดเพื่อลดผลกระทบมลพิษทางเสียงนะครับ ทางด้านขวาริมสองฝั่งจะเป็นของรถไฟฟ้าสายสีแดง ส่วนทางสองข้างในจะเป็นทางของรถไฟทางไกลครับ เมื่อกี้เราขึ้นมา แล้วตอนนี้เราก็ต้องเดินลงไปอีกรอบครับ อาคารที่เราเห็นก็จะเป็นสถานีรถไฟหลักสี่เดิม ซึ่งตอนนี้ได้เลิกใช้งานไปแล้ว มาใช้สถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดงแทน และทางรถไฟด้านล่างก็ได้ใช้แค่รถสินค้ากับรถจากไอน้ำครับ อันนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนที่เราเพิ่งลงมา เราก็เดินมุ่งหน้ากันต่อเลย ระยะทางตั้งแต่สถานีหลักสี่เชื่อมไปจนถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็ยาวถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ แต่ก็อยู่ในระยะที่เดินได้ เสาตอม่อที่เราเห็นเป็นแท่งยาวๆ นั่นคือโครงการโฮปเวลในสมัยก่อนครับ อีกไม่นานจะถูกรื้อทิ้ง เพื่อทำรถไฟความเร็วสูงสายเหนือ อีสาน และเชื่อมสามสนามบิน ซึ่งวันนี้ในช่วงเช้าเขาก็ได้มีพิธีเปิดไปแล้วนะครับ เป็นความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เปิดทางเชื่อมต่อ Skywalk ตามพระราชดำริในศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ที่ทรงมีปณิธานที่จะช่วยเหลือประชาชนที่เดินทางไปใช้บริการโรงพยาบาล ด้วยรถสาธารณะ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก รวดเร็ว โดย Skywalk แห่งนี้ก็มีความยาวถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร และความกว้าง สี่ เมตร บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ ส่วนถ้าไปโรงพยาบาลต้องเดินตรงไปอีก เราก็จะเห็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปก็จะเชื่อมกับอาคารจอดรถของโรงพยาบาล แต่ตอนนี้เขายังทำไม่เสร็จดีครับ เลยยังไม่สามารถเดินผ่านได้ ต้องเดินเลี้ยวซ้ายลงไปข้างล่างก่อน ทุกจุดขึ้นลงจะมีลิฟต์ให้บริการหมดครับ เดี๋ยวเราจะขอลงด้วยบันไดเลื่อนไปก่อน แล้วเดี๋ยวขาขึ้นค่อยกลับมารีวิวใช้ลิฟต์ให้ดู โห ด้านล่างมีแท็กซี่จอดรอเต็มเลย จุดขึ้นลงก็จะอยู่บริเวณหน้าศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติพอดีครับ ถนนด้านหน้าของเราจะเป็นถนนเลียบทางรถไฟ พอเดินลงมาจาก Skywalk ปั๊บ ก็จะเข้าเขตในโรงพยาบาลเลยทันที ด้านหน้าจะเป็นศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ ทางขึ้นไปรถไฟฟ้าจะอยู่ตรงกับศาลพระภูมิของโรงพยาบาลครับ หากลงลิฟต์มาจะอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขึ้นลงลิฟต์กัน ตอนนี้ลิฟต์อยู่ชั้น G เราก็กดขึ้นเลยครับ ลิฟต์ตัวนี้จะกว้างมากเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยและการขนของ แหม่ใหม่เอี่ยมเลย ตอนนี้ยังไม่เสียนะครับ ขึ้นได้ตามปกติ อ่า เราจะขึ้นไปตรง Skywalk เราก็กดชั้นหนึ่งแล้วก็กดปิดเลย ลิฟต์ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Mitsubishi Electric นะครับ อ่า ลิฟต์ก็กำลังขึ้น พอประตูลิฟต์เปิดก็จะอยู่ตำแหน่งเจอกับบันไดเลื่อนที่ลงไปเมื่อกี้พอดี อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Skye Goes Around ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ